ครับสวัสดีนักเรียนม .สี่ ทุกคนนะครับ คลิปวันนี้จะมาสั้นๆแป๊บเดียวนะครับ เนื้อหาที่สอนนะครับสอนไปหมดแล้วนะครับ วันนี้จะพาทำไอตัว เอกสารที่แจกให้ไปนะครับ เพราะงั้นวันนี้จะใช้เวลาไม่นาน ก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียนออนไลน์อยู่นะครับ สำหรับม .สี่ เองนะครับ คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็รอฟังดูกันแล้วกัน เอาละ สำหรับในเอกสารนะที่เราเรียกว่าชีตเนี่ยนะครับให้ดูหน้า แปดสิบหก นะครับคุณจะเริ่มจากหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่ค่อยมีสาระสำคัญเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มที่หน้านี้กันเลยนะครับ อาจจะต้องทวนกันบ้างเล็กน้อยอ้อแล้วก็ แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเดี๋ยวเช็คชื่อรอบถัดไปเนี่ยนะครับให้เช็คชื่อโดยการ ที่จะต้องเอารหัสนะครับเข้าไปกรอกข้อมูลใน Google Form นะครับเพราะฉะนั้นรหัสที่ได้นะครับก็จะได้จากการเรียนนะ ครูก็รู้แหละนะครับว่าพวกเราสามารถที่จะบอกรหัสกันได้นะครับ แต่ก็ ก็จะได้ในระดับหนึ่งนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นวิธีที่เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นก็แล้วกันนะครับ ก็ให้รางวัลแก่ผู้ที่เข้าเรียนจริงๆจังๆด้วยนะครับเนาะ รหัสที่ว่าก็เดี๋ยวครูก็จะบอกนะครับ นะครับ รหัสที่ว่าเดี๋ยวครูก็จะบอก เพราะฉะนั้น ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับครูจะทยอยบอกรหัสไปทีละตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เมื่อได้รหัสครบเนี่ยก็จะเอาไปกรอกใน Google Form เพื่อเช็คชื่อได้นะครับ เอาละ <coughs> แบบฝึกหัดนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของ Sample Space นะครับ นะทำเป็นตัวอย่างเป็นบางข้อแล้วก็เร็วๆเลยแล้วกันนะครับเนาะ ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่ง หนึ่งใหญ่นะนะจงเขียนปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มในแต่ละข้อต่อไปนี้พร้อมทั้งหา เอ็น เอส นะครับหาปริมาณของสมาชิกนะครับซึ่งเราจะต้องไล่สมาชิกออกมาให้ได้ครบซะก่อน การทดลองโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง เหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง เขียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้งก็หัวกับก้อยเนาะเขียนว่าหัวหรือว่าเขียนตัว H ก็ได้นะฮะ หัวกับก้อยเขียนตัว H น่าจะ น่าจะง่ายกว่าทีนี้ เอ็น เอส ถามว่าเท่าไหร่ก็ดูว่าสมาชิกมันมีกี่ตัวก็สองตัวนะครับประมาณนี้ นะครับครูทำให้อีกข้อหนึ่งก็แล้วกันถ้าโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้งจะเป็นยังไง โยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้งเธอจะต้อง ผลลัพธ์เราจะ result สรุปกันตรงที่โยนครั้งที่สองเสร็จใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโยนเหรียญครั้งแรกนะครับ ออกหัวโยนเหรียญครั้งที่สองออกหัวนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง result คือหัวหัว นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องได้ทั้งหมดสี่แบบ นะครับหัวหัว หัวก้อยหรือครั้งแรกอาจจะออกก้อยแล้วออกหัวหรือมันออกก้อยทั้งคู่ก็ได้นะครับ นี่คือโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้งความเป็นไปได้มีสี่แบบครับ อ่ะที่เหลือน่าจะ พวกเราน่าจะทำเองได้นะครับโยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้งจะเป็นยังไงนะครับสามเหรียญหนึ่งครั้งจะเป็นยังไง นะครับ นะใช้ตัว H กับตัว T ประกาศไว้หน่อยก็ได้นะฮะ T คือเหรียญออกหัวนะครับ <coughs> T คือเหรียญออกก้อย นะโอเค ถ้าเป็นลูกเต๋า นะครับ มันมีที่เป็นลูกเต๋าด้วย แป๊บเดียวคือแป๊บเดียวจริงๆนะเนี่ยสอนแป๊บเดียว การ ทอดลูกเต๋าเขาใช้คำว่าทอดเหรอบางช่างหัวมันนะมันยังไม่สนใจเรื่องเรื่องภาษาที่จะใช้เลย ทอดลูกเต๋าก็ทอดนะการทอดลูกเต๋าลูกเดียวหนึ่งครั้ง นะครับทอดลูกเต๋าลูกเดียวหนึ่งครั้งใช้เหมือนเขาเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้เขาทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับอ่านหน้าลูกเต๋าเป็นตัวเลขนะครับแมทช์กันเนาะอันนี้มันได้กี่แบบเธอนับเอานะครับคำตอบจะอยู่ตรงนี้เนาะทีนี้ลูกเต๋าลูกหนึ่งหนึ่งครั้งก็ มันก็จะได้ทั้งหมด หกรูปแบบใช่ไหมฮะ หกรูปแบบก็ตอบว่ามีหกแบบอย่างเงี้ยนะครับ เอาที่มันน่าสนใจดีกว่าเพราะว่าเธอทำได้ทุกข้ออยู่แล้วแหละนะครับ ลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งสนใจแต้มที่บวกได้ห้า อ่ะข้อนี้น่าสนใจ นะครับ ทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งสนใจแต้มที่บวกได้ห้าเดี๋ยวครูมาใช้ตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้มันจะช่วยได้นะครับ นะ เนี่ยที่เขาเขียนให้ดูแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้ ลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้ง ก็เหมือนข้อเจ็ดแต่ว่าสนใจอันที่บวกได้ห้า นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามารีไรต์ใหม่นะครับ การโยนที่แต้มลูกเต๋าบวกกันได้ห้าจะประกอบไปด้วย หนึ่ง สี่ ใช่ไหมครับ สอง สาม เนี่ยเราต้องมานั่งไล่อย่างเงี้ยครับ บวกกันได้ห้า สาม สอง สี่ หนึ่ง แค่นี้มั้ง ใช่ไหม บวกกันได้ห้า น่าจะมีเท่านี้นะครับ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม สองมีแค่นี้แหละนะครับ ทีนี้ถามว่ามีเท่าไหร่ตัวก็ เนี่ยนับเป็นหนึ่งตัวนะครับเพราะงั้นจะมีทั้งหมดสี่ นะครับมีสี่ตัว หมายถึงสมาชิกในเซต S ก็จะมีทั้งหมดสี่ เอ็น เอส คือสี่ ข้ออื่นทำได้นะครับเนาะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งที่ให้ทำก็คือหน้าแปดสิบเจ็ดคลิปนี้มันจะสั้นจริงๆนะนี่มันกี่นาทีปะ สอน <laughs> สอนห้านาที คือก็มันไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะพาทำแบบฝึกไปเรื่อยๆแต่ว่าอันนี้จะเป็นเริ่มต้นซะก่อนนะครับทบทวนกันซะก่อน ปริภูมิตัวอย่างคือผลลัพธ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปเรามาทำ เหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ก็คืออันที่สนใจจริงๆอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์แล้วนะ นะครับเนี่ย สนใจแต้มที่บวกกันได้ห้าจริงๆนี่เป็นเหตุการณ์แล้วนะ เนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูข้อที่มันแปลกๆไปอีกอ่า หยิบลูกอมหนึ่งเม็ดจากถุงที่มีรสอมรสส้มรสมะนาวสนใจว่าโดยสนใจว่าจะได้ลูกอมรสใด อ๋ออันนี้เธอก็ เขียนส้มองุ่นมะนาวได้เลยนะครับเนี่ยส้มองุ่นมะนาวอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็มันมีเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอันอีกหน้าหนึ่งนะครับ ทอดลูกเต๋าสามลูกหนึ่งครั้ง อันนี้เยอะอยู่นะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้เยอะอยู่นะเนี่ยนะครับทำเป็นจุดๆๆก็ได้แต่ว่าเวลาคำตอบมาเธอจะต้องนับให้ได้หมดนะครับหมายถึงว่าทำอย่างเงี้ยฮะ ไล่สมาชิกได้ไม่ครบเนาะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งลูกเต๋าสามลูกหนึ่งครั้ง มันอาจจะออกอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะออกหนึ่งหนึ่งสอง อาจจะออกหกหกหกเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเยอะไปจนถึงหกหกหกนั่นแหละนะครับ เนี่ย เนาะ ก็จะมีมันมีเท่าไหร่เนี่ยมันจริงๆมันต้องไล่ให้ครบแต่ว่าตอนเขียนถ้ามันบรรทัดไม่พอก็ ก็เขียนจุดๆๆอย่างนี้ได้อยู่นะครับ ข้อนี้แปลกๆนะนิดามีพัดลมไว้ขายห้าเครื่องสนใจจำนวนพัดลม จะเขียนยังไงล่ะเนี่ย เขียนพัดลมหนึ่งพัดลมสองนี่เหรอ โจทย์มันแปลกนะอันนี้นะก็อย่างนี้ก็คงได้อะมั้งนะครับ ดึงไพ่หนึ่งใบจากทั้งหมดห้าสิบสองใบ ผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมด นะครับจะเป็นเท่าไหร่ นับมานะครับ อย่าลืมว่าไพ่มันมีสี่ตระกูลนะครับนี่จริงๆถ้าได้เรียนในห้องเนี่ยจะจะอธิบายส่วนพวกนี้ให้ด้วยนะครับ ก็จริงๆครูก็ไม่อยากเร่งสอนมากเผื่อได้เรียนในห้องครูจะได้ขยายเชิงอรรถตรงนี้ให้หน่อยนะครับ นะ ก็อันนี้ก็นับตอบเลยก็ได้นะครับ จะมาพัดลมอะไรอีกนี่ นี่นี่ได้อีกแล้วนะครับทำสักข้อเดียวก็พอวุ่นวายนะครับ เลือกตัวอักษร สองตัว โดยสนใจตัวอักษรที่เลือก เลือกตัวอักษรสองตัว เขาไม่ได้บอกว่าเลือกซ้ำได้ถือว่าเลือกแล้วเลือกเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นแบบ แมทอักษรเป็น เอ บี หรืออาจจะเป็น เอ ซี หรือจะเป็น เอ ดี หรือจะเป็น เอ อี อย่างนี้นะครับแล้วก็ไป หรือว่าสลับได้ด้วย โดยสนใจตัวอักษรที่เลือก เขาไม่สนใจลำดับอักษรนะเพราะฉะนั้นครูว่า น่าจะแมทช์อย่างเงี้ยนะฮะ เอ บี ก็ เอ บี ก็ บี เอ ไปด้วยนะครับ เพราะงั้นครูไม่เอาครูเอา บี ซี ต่อเนี่ยนะฮะลองทำดูจนครบมันจะมีเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น หยิบลูกปิงปองสองลูกมีแดงสามลูกเขียวสองลูก ก็เหมือนกันนะครับแมทช์แดงหนึ่งแดงสองอะไรก็ว่าไปว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่โยนเหรียญหนึ่งเหรียญและทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกพร้อมกันอันนี้มันเคยพาทำแล้วสรุปว่าปริภูมิตัวอย่างหมายถึงอะไร ลองไปเอามาจากในสมุดที่จดไปแล้วนะครับลองเขียนลงไปดูเอาล่ะวันนี้พอเท่านี้ สอนแค่นี้จริงๆนะครับ อืมไม่ไม่ ไม่จะให้ว่าไงเนาะ คือเนื้อหามันสอนจบไปแล้วนะครับก็ รอที่จะเรียนในห้องก็แล้วกันนะครับแล้วก็หรือว่าถ้ามันไม่ได้เรียนยังไงจริงๆเดี๋ยวควรจะปรับแผนสักหน่อยนะครับเมื่อชีตหมดแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเอาตัวข้อสอบมาพาทำเลย นะครับหมายถึงข้อสอบ แบบ ที่จะได้เจอที่อื่นด้วยเงี้ยนะครับไม่ใช่แค่ข้อสอบในห้องเนาะประมาณนั้นอ่ะวันนี้พอเท่านี้ก็แล้วกันเรียนสิบนาทีก็พอนะครับสำหรับรหัสในการ เช็คชื่อนะครับ รหัสในการเช็คชื่อเข้าเรียนวันนี้ก็คือ นะ เขียนไว้ตรงไหนดี รหัสในการเข้าเรียนวันนี้คือ x y z เขียนเป็นตัวพิมพ์เล็ก นะครับแล้วก็สองห้าหกห้า นะครับมีรหัสนี้ถึงจะเช็คชื่อเข้าเรียนได้นะครับเอาละ หวังว่านะครับ คนที่ดู จะไม่เอารหัสไปบอกเพื่อนนะครับให้เพื่อนมันพยายามหาเปิดดูเองนะครับ ให้มันเข้าเรียนบ้างนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะแล้วก็ทำหน้านี้สองหน้านี้ให้ครบด้วยหรือใคร ทำหมดแล้วก็ยินดีด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้ส่งชีทเช่นเดียวกันเอาละครับวันนี้พอแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมสวัสดีครับ